สิ่งที่หลังๆมาแล้วเจอบ่อยๆอ่ะมันคือเรื่องมลพิษต่างๆที่มันเกิดจากบางทีมันก็อาจจะเกิดจากคนสูบบุหรี่บ้างอะไรบ้างผมก็จะแบบเลือกที่จะพูดเลยพูดตรงๆแล้วก็ไม่ได้พูดด้วยความแข็งกร้าวอะไรแต่ว่าแค่แบบขอความร่วมมือสมมติว่าเราบอกเรื่องบุหรี่ไฟฟ้าว่าเออจริงๆแล้วมันอันตรายนะอันตรายต่อตัวคุณเองด้วยและอันตรายต่อคนรอบข้างด้วยอาจจะมีแบบเสียงสะท้อนกลับมาว่าเอ้ยไม่นะเราก็จะต้องเลือกหาอะไรที่มันเป็นหลักวิชาการและเพื่อจะบอกเขาว่าจริงๆแล้วมันมีผลวิจัยอย่างงู้นอย่างนี้อธิบายให้เขาฟังอะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมว่าอะไรแบบนี้ก็อาจจะทำให้เขาได้อ่านแล้วอะอาจจะรู้สึกได้อีกอีก step นึงว่าอ๋อจริงๆแล้วมันก็คานกับสิ่งที่เขาเคยได้ยินมาหรือคนที่สูบอะเข้าใจขึ้นมาได้ว่าเฮ้ยสิ่งนี้มันอาจทำให้คนอื่นอันตรายได้อะผมว่าเขาอาจจะเลือกที่จะระวังมากขึ้นไม่ใช่ระวังแค่กับตัวเราด้วยเขาจะไประวังกับคนอื่นๆด้วยผมอาจจะโชคดีที่ผมไม่ได้มีอาการอะไรแบบในระยะสั้นแต่ผมไม่รู้ไงว่าในอนาคตระยะยาวอ่ะผ่านไปห้าปีสิบปีปอดเราได้รับสิ่งนี้มาแล้วเคยเจอสิ่งนี้มาแล้วมันจะมันจะดีหรือไม่ดีต่อทุกคนมีสิทธิ์เป็นของตัวเองอยู่แล้วแต่ว่าสิทธิ์ในการดูแลร่างกายของเรามันก็ควรจะเป็นสิทธิ์ที่เราสามารถพูดได้ผมว่าการขอในแต่ละครั้งอะอย่างน้อยอย่างที่บอกว่ามันไม่ได้มันไม่ใช่แบบว่าเขาเลิกทำกับเราอย่างเดียวในการพูดคุยในแต่ละครั้งมันอาจจะทำให้เขาคิดขึ้นมาได้และก็ระวังมากขึ้นในการทำในที่อื่นๆหรือกับคนอื่นๆด้วยอืม